สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับรายการ Kaito Channel นะครับ นี่เป็นวิดีโอเปิดตัว Channel นะฮะ ก็จะมาดูโปรเจกต์กันนะว่ามีโปรเจกต์อะไรบ้างแล้วสักครู่นะครับ <laughs> โอเคนะฮะ ตอนนี้ก็กลับมาอยู่กับหน้าเดสก์ท็อปของผมเหมือนเดิมนะฮะ ก็ใช้เวลาประมาณเยอะมากเลยนะฮะ กว่าจะโหลด Steam เสร็จ อืมนั่นล่ะ มีอะไรมาใหม่เนาะ น่าสนใจเลยนะฮะ นี่ก็คือเกมของผมเองนะฮะ อืม BioShock สอง The Forest จี ที อาร์ Evolution ไม่เกี่ยว นี่ อันนี้อ่านชื่อไม่ออก Red Red Room Racing Express อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยว Spiral Knight Internet Velvet Assassin อันนี้ไม่เอานะ โอเค และก็อีกเกมหนึ่งนะฮะ บางอย่าง โอสุ อืม Starbound ของปลอมนะ เพราะเนื่องจากผมคงไม่มีงบขนาดนั้น <coughs> เดี๋ยวแค่ Starbound ดูหน่อยก็ได้ โอเคฮะ ตอนนี้ก็กลับมาอยู่ที่ต่อกับที่หน้าเดสก์ท็อปของผม นี่ก็เกม Starbound นะฮะ เป็นรุ่นเบต้า ซึ่งไม่ใช่ของแท้ ซึ่งจะให้ดูตัวที่ผมได้สร้างไว้ ซึ่งผมก็จะลบตัวแล้วสร้างใหม่ แต่โคตรเครียดเลย ของเทพเหมือนกัน ลาลาลาเดี๋ยวรอเวลาเราสักแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ตอนนี้มาอยู่ที่หน้าเกม Starbound นะฮะ Single Player เนี่ยตัวที่ผมเล่นไว้นะ โจร จอมจำคิดบุรุษรัตติกา แอนนา ซึ่งตัวที่ผม แล้วเราก็รอไป เจอ โอเคนะฮะกระเป๋า เข้ามาแล้วนะฮะครับผม นี่นะคือสิ่งที่ผมเสียดายมากที่สุดในชีวิต อืม โอ้โห นี่ฮะ โอ้ เซ็งเลยทีเดียวมีเนื้อไก่ จะมีคลิปหนึ่งนะคลิป Assassin เนี่ยผมจะลงแล้วนะ จะตัด ตามติดชีวิต Assassin ผมพาไป ลงดงตามเลย มีใคร เออ นี่คืออาวุธที่ร้ายแรงที่สุดของผมนะ อันนี้ ไม่บอก damage ด้วย อันนี้ damage ร้อยสิบเจ็ด ร้อยห้า ร้อยสาม ร้อยสามแปด copper นะฮะ silver silver steel copper แคมไฟ iron axe ผมว่ามันไม่ได้ใช้ตัดไม้นะ มันใช้สู้มากกว่านะ โอ้ ลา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  ไอเทมคือผมเนาะ ขนม โอ้ ไอเทมแรกของผม ไม่ ซึ่งการ ผมจะสาธิตในการเผาแร่นะครับ ในการเผาแร่เนี่ย มันจะใช้เท่ากับสองอันของอันนี้นะฮะ สองสองลบทีละสอง ไม่ระหว่างเผาเราก็เดินได้นะ เยอะแล้วไงก็ ใครจะทักเฟซข้างล่างเนี่ย <coughs> แรกก็เยอะเกิน มันจะขุดยังไงนะครับเดี๋ยวเขาเปิด ใครได้รู้กันนะฮะ แผ่นซิลเวอร์ งานเรนโบว์ แพลตินัม โอเคเราจบเกมซาบาวไปกินกันครับ ก็เมื่อกี้มีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ผมอยากพูดเลยนะ มาต่อที่เกม อ๋อ สิ่งที่มัน รู้สึกทงมุงมิงดุงดิ้งมาก ฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวต้องผมปรับหน้าจอให้มันเต็มเกมนะฮะ นี่คือ หน้าจอของเกมนะฮะ โอ้ ผมคงมีเวลานิดเดียวนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวค่อยแคสดูเลยทีเดียวแล้วกันนะครับ แต่สำหรับวันนี้ก็ ขอตัว โอ้ ค้างแล้วเนาะ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ